สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจมอีกแล้ว อุ้ยวันนี้หนาวอากาศหนาวมาก ตอนนี้นะคะเจมพามาเก็บเห็ดอยู่ป่ากำลังมาเก็บเห็ดนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวมาเก็บเห็ดผึ้งกันไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ไหมนะไปะเดี๋ยวไปเก็บเห็ดกันไม่พูดเยอะ ไปเลยค่ะ นี่เจอแล้วจ้า เห็ดผึ้ง เน่าไหมเอ่ย โอ้ยมันแก่แล้วนะคะทุกคน มันแก่แล้วอันนี้อีกดอกหนึ่ง มันแก่แล้ว อ๋อนี่แหละ ไป เดินหาอีก เป็นป่าอย่างนี้ ป่าใกล้บ้าน ไงหนึ่งดอก เน่าไหมเอ่ย อุ้ยขาอย่างงาม ทุกคนดู อุ้ยดอกนี้สวย หนึ่งดอกจ้ะ หนึ่งดอก โอ้ถุง นี่ ขาอย่างงาม ทุกคนดู โอ้ยตัดขาไม่ค่อยถนัดเลยนี่ เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดอีกที่บ้าน สวยมาก ดอกแรก ไปหาต่อ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ เหลืองๆ นี่ เห็ดอันนี้ชอบหลอก เหมือนเห็ดมันปูแต่ไม่ใช่ เห็ดผึ้งอยู่ไหน โอ้ย เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดอะไรเอ่ย ใช่เห็ดมันปูไหม อืม โอ้ย ดอกนี้ สวยงาม แก่ไหม โอ้โห แก่ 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 โอ้ ยังได้อยู่ ขายังสวยอยู่ นี่ ดอกมันแก่แต่ว่าขามันยังสวยอยู่นะทุกคน สวยงาม ไป เก็บต่อจ้ะ เก็บต่อ เห็นไหม เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดอะไร เห็ดผึ้ง แก่ไหม ไม่เหลือขนาดนี้ โอ้ย แก่ เน่าแล้ว ไปตรงนู้นอีก ตรงนู้นอีกดอกยังใหญ่นี่ โอ้ย โอ้ย ไม่กล้าเก็บ เน่าไปแล้วแหละ โอ้ย เน่าไปแล้ว ดูเห็ดน้ำหมากดอกนี้ ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่แล้วก็สวยด้วย โอ้มีตัวทาก โอ้โห สวยจัง ดู ดอกใหญ่มาก ไม่เน่าเลยนะ อุ้ยเสียดายเนาะเต็มกินไม่เป็นดูดิ นี่รอย ทากกินมัน อู้ดอกอย่างใหญ่ สวยงาม เสียดาย ปิดตุ่มวะ อันนี้เห็ดเขาเรียกเห็ดอะไรไม่รู้อะมันคล้ายๆเห็ดผึ้ง แต่ดอกมันจะเล็ก อย่างเยอะเจมไม่รู้จักอะมันเหมือน มันเหมือนเห็ดผึ้งแต่มันน่าจะเป็นแบบเห็ดผึ้งที่มันขมหรือเปล่าทุกคน อืมเต็มเลย โอ้ย เจอแต่เห็ดกินไม่ได้ทุกคน <laughs> เฮ้ย เขาไปเก็บเห็ดไหนกันนะ ทำไมพี่เขาได้กันเยอะแท้ ทำไมเจมไม่ได้เลย ได้อยู่สองดอก ยังไม่ได้เพิ่มเลยนี่ ไปเดินต่อไป เราไม่ละความพยายาม <laughs> วันนี้เจมไม่ได้ไปเก็บบลูเบอร์รี่นะทุกคน เพราะว่าไม่มีใครซื้อละ ไม่มีใครซื้อเลย ทำไมไม่เจอเห็ดที่มันกินได้นะเนี่ย แต่ถ้าไม่เจอจะกลับบ้านแล้วนะเนี่ย ถ้าไม่เจอจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวพ่อน้องเควินก็โทรตาม เดี๋ยวพ่อน้องเควินก็โทรตามเธออยู่ไหนกลับบ้านก็จะไหวแก ไป เดี๋ยวเตรียมหาต่อก่อนนะทุกคน ดูเห็ดดอกนี้ เน่าไหมดูก่อน อุ้ย ตัวทาก แก่ไปนิดนึง ขายังได้อยู่ยังสวยอยู่ ไป เตรียมเปลี่ยนป่านะทุกคน เปลี่ยนป่า มาป่านี้ก็จะได้อีกไหมดอก อุ้ย เห็ดมันปู ไป ต่อต่อ อุ้ย เห็ดพิษอย่างเยอะ นี่ไง ดอกกำลังสวย อุ้ย ขาอย่างสวยดู โอ้โห ขาสวยมาก ปิดหลุมไว้ก่อน อุ้ย ขาสวย ตัดขาไม่ถนัดตัดแบบนี้แหละ นี่นะคะขาสวยมาก โอ้ ไป ดูเห็ดพิษทุกคน ยังเยอะ แดงเต็มป่าเลย เห็ดพิษนะจ๊ะ อุ้ยดูดอกนี้ทุกคน โอ้ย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  ขายังงาม ไปลงกันโอ้ย ขายังสวย ตัดขา ตัดขา โอ้ยตัดมือเดียวก็ไม่ค่อยถนัด อุ๊บ นี่ สวยงาม ไป มีอีกไหม นี่ไง โอ้ยมาป่านี้หมาน หูดอกนี้ยังสวย มาป่านี้อย่างหมาน อุ้ย โอ้ย ตัดขาขายังได้อยู่ อันนี้ขาสวยขาไม่เน่า ได้อยู่ อู้ดอกน้อยๆดูดิ กำลังตะมุตะมิน่ารัก อุ้ยขาสวย สวยงาม เสียดายเดี๋ยวเต็มค่อย ค่อยตัดขามันได้ไหม นี่สวยงาม ดูดอกนี้ มีแต่สวยๆ อือหือ ดูดิ ขาแน่นๆ เก็บก่อนแล้วค่อยไปตัดขา ขาแน่นๆ เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไรไม่รู้เห็ดพิษ เห็ดพิษ ดู เห็ดอะไรฮะ นี่ทุกคน เห็ดพิษแน่เลยเนาะนี่ น่ากลัว มาดูดอกนี่ ขาสวย เอาตัวทากออกก่อน ใส่ตะกร้าไปก่อน โอ้เห็ดมันปู เห็ดมันปูดอกน้อยๆกับเห็ดผึ้ง นี่จ้ะ ขาสวย
ดอกนี้ ขาสวยมากเลย โอ้ดูดอกนี้ อุ้ย ดู สวย มีแต่ดอกสวยๆ ก็ไปตัดขามันที่บ้าน อันนี้ไม่ใช่ โอ้ย โอ้ย ดูดอกนี่ ดอกน้อยๆ น่าสงสาร ได้อยู่ <laughs> ดอกไม่ค่อยสมบูรณ์ ดอกมันไม่สมบูรณ์ ข้างล่างตรงนี้ ตรงข้างล่างปีที่แล้วออกเยอะมาก โอ้โห มองเห็นไหม เห็นแต่ไกลเลยดอกนี้ แก่ไหมเลย แก่ไหมเนี่ย อุ้ย ดอกยังใหญ่ โอ้ย อุ้ย แก่เสียดายจังเลย ปิดหลุมละไว้นี่แหละ โอ้ย ดูข้างล่างจักว่าเห็ดอะไร เต็มเลย เห็ดพิษ เห็ด โอ้ย อันนี้ดอกมันน้อยๆอยู่ เหลือไว้ให้มันโตก่อน ดูเห็ดพิษ เห็ดพิษนะคะ เห็ดพิษ นี่ไง โอ้ย ขาสวยจัง โอ้ย แตก เป็นหนอนนิดนึง โอ้ย ทุกคนดูนี่ โอ้โห ดู สี่ดอกเลยจ้า หนึ่งดอก สองดอกจ้า สามดอกจ้า สี่ดอกนี้ โอ้ย ดูสิกำลังน่ารัก ดู โอ้ย สะออน เดี๋ยวค่อยไปตัดขาที่บ้านเด้อ ไม่มีเวลา อึ๊บอึ๊บ ปิดไว้ ปิดหลุมไว้ ไปต่อจ้ะอันนี้มันบานแล้ว แก่แล้ว มันแก่แล้วปล่อยมันไว้นี่แหละ นี่เจออีกแล้ว โอ้ยดอกนี้มันไม่ค่อยจะสมบูรณ์โอ้ย เสียดายเดี๋ยวดูก่อน เอากิ่ง มันอมน้ำแล้วทุกคนไม่เอาหรอกปิดหลุมไว้ ดูเข้าไปข้างในเจอแล้ว กำลังสวยงาม ขาสวยมาก มาดูตรงนี้ รอยมีคนมาเก็บอยู่เด้นี่เตรียมว่า หรือมันล้ม ได้อยู่ ดูดูดู ดอกนี้โอ้ย สวยงาม จุ๊บ โอ้ยมันเป็นหนอน โอเค นี่อีกหนึ่งดอก ดอกมันไม่ค่อยสวยนะคุณแต่ว่าขามันแน่นมากเลย ขามันแน่นแน่น นี่ มาดูดอกนี้ เน่าไหมเอ่ย ขายังงาม ไม่เน่าปิดหลุมไว้ก่อน นอนไหม นอนกินมันไหม ชึบโอ้โห เกือบแก่แต่ว่าขาสวยอยู่ เห็นนู่นไหม อะไรเอ่ยสองดอก ดูอุ้ยดอกอย่างงาม โอ้ย ดู ขาแน่นมาก โอ้โห สวยนู่นอีกดอกนึง โหขาอย่างงามดู สวยงาม นี่อีกทุกคนจ๋า อุ้ยสองดอกจ้ะ อุ้ย สวยดู ไปไปตัดขาที่บ้านกัน รีบ เอ้ย อย่างงามดูละ อย่างสวย
ไปทุกคนกลับบ้าน <laughs> ทุ่มกว่าแล้ว ดูฝนมันจะตกมืดมาแล้ว นี่ได้เยอะอยู่ ดู เกือบเต็มตะกร้า โอ้ยฝนก็ตก ไปกลับบ้านพ่อน้องเควินโทรตามมาเธอ เธออยู่ไหน <laughs> ไป เดี๋ยวเจมจะ ไปตัดขาทำความสะอาดที่บ้านกันนะทุกคน รีบนะคะ ไปไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจมด้วยนะ บ๊ายบายนะคะทุกคน